ก็เลิกกันนะคะ เธอก็ฟ้องหย่าอะไร ฟ้องเอาสมบัติอะไรของเขา ไม่ได้แม้แต่บาทเดียว สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว channel วันนี้ป้าแก้วมีเรื่องนี้มาคุยค่ะ คือ แสดงว่าหันกล้องหันมือถือผิดข้าง เรื่องมีอยู่ว่า เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ คือหลายคน จะต้องรู้จักคำว่า สัญญาก่อนแต่ง สามีมีปัญหา มีปัญหาอยู่เรื่อย
What are you doing, doing, Joey?
นะคะ คือสัญญาก่อนแต่ง
How long you been?
What? Who?
What does that mean?
Oh yeah, do it. นมา I will hold it. <laughs> โอ้ยสามีวุ่นวายมาก อ่ะ เดี๋ยวหันมาทางนี้ เพราะว่าแกจะ <laughs> แกจะวัด เอ่อ อะไรล่ะเขาเรียก วัดความดัน ปกติก็จะทำให้แกแหละแต่ไม่ถูกใจก็เลยทำเองโลดนะคะ อ่ะ เราหันกลับมาคุยเรื่องของเราดีกว่า รู้สึกว่าจะวุ่นวายกับแกมากแล้วคือ แกจะวัดความดัน แกเลยต้องถอดเสื้อจริง ๆ แล้วคือจะใส่ขาแขนสั้น แต่แกใส่แขนยาวไงคะ ก็เลยอ่ะเดี๋ยวหันหันมาทางนี้นะอ่ะคือเรามาทำความรู้จักเรื่องนี้ดีกว่านะคะ เรื่องสัญญาก่อนแต่งนะคะหลายคนมักจะมีปัญหาอย่างนี้ บางคนไม่เข้าใจนะคะ สัญญาก่อนแต่งคือทำไมเขาไม่ไว้ใจฉันเหรอเขาเขาคิดว่าฉันจะมาเอาสมบัติเขาเหรอ อย่างนั้นอย่างนี้บางคนก็บอกว่าเซ็นเซ็นไปเถอะเพราะว่าอยู่กันไปอยู่กันมาพอเขาไว้ใจเราแล้วเขาก็จะเปลี่ยนแล้วเขาก็จะให้เราเองนะคะแต่คราวนี้วันนี้ป้าแก้วจะมาคุยกันเรื่องนี้ค่ะ คือ การทำสัญญาก่อนแต่งนะคะ สาวไทยแต่งงานกับสามีต่างชาติ สามีมีบ้านมีรถมีทรัพย์สิน มีมรดกมีธุรกิจนะคะแล้วทีนี้สามีก็ซื้อบ้านซื้อที่ทางทำบ้านใหม่ซื้อรถซื้ออะไรที่เมืองไทยให้เธอนะคะเธอก็แต่งงานแล้วย้ายมาอยู่กับสามีต่างชาติ ทีนี้ก่อนที่จะจดทะเบียนสมรสก่อนที่จะย้ายมาอยู่ สามีให้ทำสัญญาก่อนแต่ง เธอก็อ่ะก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนะคะก็สัญญาก่อนแต่งสามีคงไม่ทรยศหักหลังอะไรแน่นอน เพราะว่าเขาซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ซื้อทางซื้อสมบัติพัสถานที่เมืองไทย ให้ตัวเองให้เงินใช้ทุกเดือนให้เงินพ่อแม่เธอใช้เขาคงจะไม่อะไรมากมายหรอกเขาก็คงทำไว้ เพราะว่าเป็น เขามีธุรกิจครอบครัวนะคะดังนั้นก็โอเค ซึ่ง เธอก็ไม่เข้าใจหรอกว่า ในเอกสารนั้นเขาเขียนว่าอย่างไร ถึงแม้สามีจะอธิบายให้ฟังทนายอธิบายให้ฟัง เธอก็ ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจสามีเธอก็เซ็นทั้งที่ไม่เข้าใจอะไรเลยนะคะ โอเค แล้วพอหลังจากที่เซ็นเสร็จแล้วก็มีทนายลงชื่อ รับรู้ นั่นหมายถึงการ เซ็นสัญญาก่อนแต่งฉบับนี้สมบูรณ์ ถูกต้องครบถ้วนตามกฎหมายนะคะ ทีนี้หลังจากที่อยู่กันไป เป็นสิบปีนะคะเป็นสิบปี นะคะเธอก็ไม่ได้ไปสนใจหรอกค่ะว่าสามีจะเปลี่ยน สัญญาก่อนแต่งหรือยังจะเปลี่ยนพินัยกรรมจะอะไรหรือเปล่าเธอไม่สนใจเพราะว่าสามียังคงรักและดูแลเธอเป็นอย่างดีนะคะไม่ว่าจะส่งเสีย ให้ครอบครัวที่ไทยไม่ว่าจะ take care เธอไม่ว่าการจะพาเธอไปเมืองไทยทุกปีเธออยากได้อะไรก็ซื้อให้นะคะ มีวันหนึ่งสามีเกิดเสียชีวิตกระทันหันนะคะ สรุปแล้วในสัญญาก่อนแต่งที่เขาทำไว้ก็คือ ทรัพย์สินทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นเงินสดเป็น ทุกอย่างที่เป็นของเขาสมบัติของเขา เขายกให้ ลูก ติดจาก ภรรยาเก่าของเขาทั้งหมด ส่วนเธอไม่ได้อะไรเลยนะคะ ไม่ได้อะไรเลยเธอก็แย้งว่า ฉันไม่ได้รู้เรื่องเลยฉันไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน ทนายก็บอกว่าก็เซ็นสัญญาก่อนแต่งไงนี่คือ เอกสารฉบับนี้คือคุณทำก่อนที่คุณจะจดทะเบียนสมรสและแต่งงานและย้ายมาอยู่ที่นี่ คุณรับรู้และเห็นด้วยและโอเคกับมันดังนั้นคุณจะบอกว่าคุณรับรู้ไม่ได้เธอก็แย้งว่าเฮ้ยฉันไม่เข้าใจภาษาทำไมไม่มีใครมาแปลให้ฉันฟังทำไมไม่นั่นไม่นี่ สรุปแล้วเธอก็ไม่เหลืออะไรเลยนะคะ ญาติพี่น้องของสามี ลูกของอ่า สามี ที่ไม่ใช่ลูกของเธอนะคะ เธอไม่มีลูกกับสามีค่ะนะคะลืมเล่าให้ฟังแล้วทีนี้ เมื่อก่อนเขาดีกับเธอมากเขา take care ดูแลเป็นญาติสนิทคนหนึ่งแต่หลังจากที่สามีเสียชีวิตลง เขาทำเหมือนเขาไม่รู้จักเธอนะคะเขาทำเหมือนเขาไม่รู้จักเธอคนนี้มาก่อนเลยนะคะแล้วหันมาทางนี้สามีไปแล้วนะคะ เขาทำเหมือนเขาไม่เคยรู้จักมักจีเธอมาก่อนเลยนะคะ เธอก็ต้องไปแต่ตัวไม่ได้เอาสมบัติ อะไรไปแม้แต่ชิ้นเดียวเธอที่เธอได้ก็คือเงินในบัญชีของเธอ แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ที่สามีซื้อให้เป็น ของใช้ส่วนตัวของเธอ นะคะ ยังโชคดีที่ อยู่เมืองไทยสามีซื้อบ้านซื้อคือที่ทางคืออย่างน้อยๆเธอก็มีเงินก้อนหนึ่งนะคะ ที่จะกลับไปอยู่เมืองไทยเธอตัดสินใจกลับไปอยู่เมืองไทยค่ะนะคะ ซึ่งถามว่าอยู่ที่นี่เธอทำงานไหมเธอไม่ได้ทำงานสามีเลี้ยงดูเป็นอย่างดีนะคะจะไปไหนมาไหนสามีพาไปอยากได้อะไรสามีพาไปซื้ออยากได้อะไรสามีสั่งให้นะคะ แม้แต่บิลค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างการไปหาหมอการไปหาหมอฟันการไป ที่ต่างๆสามีก็เป็นคนพาไปสามีก็เป็นคนเหมือนเป็นล่ามเป็นเจรจาให้คือสามีเป็นมือเป็นเท้าเป็นหูเป็นตาเป็นปากให้เธอนะคะ ดังนั้นแล้วสรุปว่าเธอกลับไปเมืองไทยเธอยังโชคดีกว่าอีกหลายๆคนที่อย่างน้อยๆก็ยังมีสมบัติเหลืออยู่นะคะ ในอีกหลายๆคน ไม่ได้อะไรเลยไม่มีทรัพย์สินเงินทองไม่มีอะไรที่สามีซื้อไว้ให้ที่เมืองไทยเลยนะคะ ในอีกหลายๆคนสามีไม่ได้เสียชีวิตแต่เกิดเลิกลากันไปนะคะ เธอก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะแต่ยังโชคดีที่ว่าเธอแต่งงาน อีกอีกกรณีหนึ่งนะคะ อีกสาวท่านหนึ่งคือแต่งงานทำสัญญาก่อนแต่งแล้วย้ายมาอยู่ที่นี่อยู่กันสามปี สามีก็ บอกไม่รักกันแล้วก็เลิกกันนะคะเธอก็ฟ้องหย่าอะไรฟ้องเอาสมบัติอะไรของเขาไม่ได้แม้แต่บาทเดียว แต่โชคดีที่ตอนเธอย้ายมาเธอมีงานทำนะคะดังนั้นเธอก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ ที่ต่างประเทศ แล้วก็โชคดีอีกที่เธอไม่มีลูกกับสามีนะคะ ในอีกหลายๆกรณีที่เกิดขึ้นแบบนี้นะคะก่อนทำสัญญาก่อนแต่ง บางคนก็ถึงกับมีลูกมีเต้าด้วยกันนะคะแต่ในเมื่อสัญญาก่อนแต่งหลังจากที่อยู่กินกันมาไม่ได้เคยเปลี่ยนแปลง การทำสัญญาเลย มันก็ ทำให้ คนที่เป็นเมียและเป็นลูกใหม่เนี่ยไม่ได้อะไรเลยนะคะ ถามว่าเฮ้ย มันไม่ใช่ของเราคุณจะไปอยากมีอยากได้อะไรในส่วนนั้นของเขาเฮ้ยคุณ ผู้หญิงคนหนึ่งยอมแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งอยู่ร่วมกันมาเป็นสิบปีห้าปีสิบปีหรือสามปีหรือสองปีก็ตามนะคะ นั่นคือเธอ ทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนย้ายตามสามีมาหวังจะฝากชีวิตไว้กับสามีเสียเวลาของชีวิตไป ไม่รู้กี่วันกี่ชั่วโมงกี่นาทีกี่วินาทีใช่ไหมคะ อย่างน้อยๆเขาไม่ควรจะมาหักหลังแบบนี้ใช่ไหมคะ โอเค ถึง ถึงแม้ไม่ไม่ใช่ว่าต้องการอยากจะได้สมบัติของเขา อย่างน้อยๆเฮ้ย ให้ค่าเสียเวลามั่งไหมเสียเวลาชีวิตที่ฉันมาจมอยู่กับคุณ บางคนอยู่สิบปียี่สิบปี แก่แล้วจะไปทำอะไรได้สามีขอเลิกเฮ้ย คุณ มันยุติธรรมเหรอสำหรับชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่ทุ่มเท ดูแลรับใช้สามี เป็นอย่างดีจะต้องมาเจอสภาพแบบนี้นะคะดังนั้นแล้วการที่เราจะทำสัญญาก่อนแต่งหนึ่งเราจะต้องมีล่าม นะคะคุณจะต้องมีล่าม ที่แปลภาษาแล้วจะต้องมีคนแปลภาษาให้คุณ นะคะเข้าใจว่าในเนื้อหาในเอกสารนั้นเขาระบุว่าอย่างไรนะคะ และใช้สติอย่าใช้ความรักหรืออะไรนะคะว่าเออสักหน่อยเขาก็จะเปลี่ยนไม่นะคะ คือถ้าเราไม่พอใจเราแย้งตรงนั้นเลยแล้วให้เขาเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะคะถ้าเขารักเราจริงเขายอมเปลี่ยนแปลงแก้ไขแน่นอนนะคะ ดังนั้นแล้วมีสติไม่ใช่ว่าเอ้ยรักเดี๋ยวเขาก็ เปลี่ยนแปลงให้เราเฮ้ยเราไม่ต้องการทรัพย์สมบัติของเขา อย่าคิดอย่างนั้นนะคะไม่ใช่ว่าเราต้องการสมบัติของเขาแต่ ทำไม เราจะต้องมาเสียเวลากับชีวิตของเขาเกิด อยู่กันไปแล้ว เขาเกิดไม่ไม่รักเราเขาเกิดเบื่อเขาต้องการไปหาผู้หญิงคนใหม่ แล้วก็ไปทำแบบนี้กับผู้หญิงคนแล้วคนเล่าอย่างนั้นเหรอคะ มันไม่ยุติธรรมสำหรับลูกผู้หญิงคนหนึ่ง นะคะดังนั้นแล้วการที่ เราจะทำสัญญาก่อนแต่งนะคะอย่างหนึ่งป้าแก้วขอบอกเลยว่า ต้องมีล่ามอ่านและแปลให้เราเข้าใจในกฎหมายนั้นๆล่ามจำเป็นนะคะ ดังนั้นจงใช้สติก่อนที่คุณจะจรดปากกาเซ็นชื่อคุณลงไป อันนี้เป็นความคิดเห็นของของคนหนึ่งนะคะว่าส่วนตัวเห็นว่า เป็นธรรมดีทั้งสองฝ่ายหากร่วมกันร่างสัญญาขึ้นนะคะโอเค เอ่อป้าแก้วเห็นด้วยกับคอมเมนต์นี้นะคะว่า โอเค ร่างสัญญาก่อนแต่งขึ้นมาเราสามารถแย้งได้เฮ้ยอย่างนั้นอย่างนี้คือตกลงจอยกันพบกันครึ่งทางนะคะไม่ใช่ว่าเฮ้ยผู้หญิงไทยคนนี้จะมาเอาสมบัติฉันหรือว่าฉันจะไปเอาสมบัติเขาไม่ใช่นะคะยังไงก็จงใช้สติให้รอบคอบนะคะรักได้ แต่รักแบบมีสตินะคะ เอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ขอ จบเรื่องสัญญาก่อนแต่ง ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะงงไหมคะ <laughs> อาจจะงงๆมั่ง เพราะว่าช่วงแรกๆก็ลิ้วลุกคุกคักกับสามีป้าแก้วเหลือเกินนะคะแกต้องมีส่วนร่วมในแทบจะทุกๆคลิปเอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วขอเอวังด้วยประการฉะนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ป้าแก้ว channel สวัสดีค่ะ